สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดทะเลน้ำพริกเผานะคะ และนี่ก็เป็นของทะเลที่แม่แสบเตรียมไว้นะคะ แม่แสบจะใส่กุ้ง หอยแมงภู่หอยเชลล์และตามด้วยปลาหมึกนะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่แสบจะนำไปลวกน้ำก่อนนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ และสะดวกต่อการที่เราผัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่แสบก็จะนำมาใส่ภาชนะเลยนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้านะคะ หรือว่าพริกอ่อนนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ พริกไทยสดนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นแม่แสบก็จะใส่น้ำพริกเผานะคะ เพราะว่าเป็นนางเอกเลยนะคะ ในการผัดทะเลน้ำพริกเผาของแม่แสบนะคะ ละลายน้ำพริกเผานะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่แสบก็จะนำน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำมันหอยนี่แม่แสบปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำของทะเลนะคะ ที่เราลวกสำเร็จแล้วมาเทใส่ลงในกระทะได้เลยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ หอยตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ มีขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่แสบก็จะใส่ใบกระเพรานะคะ ใส่ไปคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่แสบก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะเสิร์ฟความอร่อยแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากๆนะคะ ภาชนะของเราก็จะเป็นหอยนะคะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกชิ้นโตๆ หอยตัวโตๆนะคะ เมนูนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามและให้กำลังใจแสบคูณสอง Family ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ แต่งหน้าโรยพริกนิดนึงนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เมนูผัดทะเลน้ำพริกเผานะคะ